เรื่อง สะกดรอยตาม วิบากกรรม สะกดรอยตามทุกเวลานาที วิบากกรรม สะกดรอยตาม ทุกภพ ทุกชาติ วิบากกรรมสะกดรอยตามทุกลมหายใจ วิบากกรรมสะกดรอยตาม ทุกการเคลื่อนไหว วิบากกรรม สะกดรอยตาม ทุกขณะจิต วิบากกรรม สะกดรอยตามทุกชีวิต วิบากกรรมสะกดรอยตาม ทุกการเกิดดับ วิบากกรรม สะกดรอยตามทุกการกระทำหลังจากเราลงมือทำกรรมสำเร็จแล้ว วิบากกรรม ก็เริ่มสะกดรอยตาม ตามทันที่ไหน ก็ชำระกรรมที่นั่น ตามทันเมื่อใด ก็ชำระกรรมเมื่อนั้น บางคน ทำชั่วเอาไว้ ต่อมาสำนึกได้ จึงเร่งทำความดี เพราะจิตสำนึกเป็นปัจจัย การเร่งทำความดีจึงมี เพราะการเร่งทำความดีเป็นปัจจัย การเว้นจากการทำชั่วจึงมี เพราะ การเว้นจากการทำชั่วเป็นปัจจัย การทำดีจึงมี การสะกดรอยตามเป็นสภาพธรรมะ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่อยู่ในบังคับบัญชาใคร เมื่อพิจารณาเห็นธรรมะ โดยความเป็นธรรมะ ตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้ว จิต ย่อมหลุดพ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่น